นี่ก็คือได้ แต่ปลาปลาปลาร้าแต่เช้า
โอ้
ไม่ได้กินปลาหมึกอีกแล้วกู
เอามา
อยากกินปลาแดกลงวิดีโอ
อืม
ส้มบ่
แซ่บ
ใกล้อดตายแล้วเบิดปลาแดกปุกนี่มึงตายแท้
อาหารโควิดอาหารช่วงโควิด
กูอยากกินน้ำดิ
อยากก็กิน
หยิบอันเดียวได้หอดหมดแรง
กินปลาแดกบ่มีกลาง
พอพอ
กระเป๋า
ตรงนี้ละ
หน่อไม้ต้มมาแต่อุบล
อืม
หน่อไม้แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวมาม่าไป
อาม่าเจ้าก็อยู่แถวนั้นล่ะ
ไม่ค่ะนี่หน้ามีอย่าง
น้ำหยังหลิวมึงอยากกินมึงก็ส่ง
พอพอ